ฮัดชิ้ว ณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก วันนี้บิงมีแผนน่าตื่นเต้นอยู่
ดึง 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 ถึงเวลาจะไปบ้านซูล่ากันหรือยังฮะฟอบ
<laughs> ใช่ ไปสิ
ผมกับซูล่าจะได้เล่นกัน
อืม
แล้วอาม่าบอกผมว่าจะทำเบเกิลแครอทสุดพิเศษให้ด้วยฮะ
<laughs> มิน่าล่ะเธอถึงตื่นเต้นจัง
ฮะชิว
ฮัดชิ้ว ดูเหมือนเธอจะหายใจไม่สะดวกนะบิง
ไปกันเถอะฮะ ไปกันเถอะ ผมชอบเบเกิลของอาม่ามากๆ และรสแครอทก็เป็นรสโปรดของผมเลยด้วย
ฮัดชิ้ว เธอไม่เป็นไรใช่ไหมบิง
ฮะ ไปหาซูล่ากันเถอะฮะ
ตกลง
ผมตื่นเต้นมากเลย
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย ข้างนอกมีลมหนาวพัดแรงเลย เธอต้องใส่เสื้อโค้ทนะ
ได้ฮะ แล้วผมก็จะได้ไปบ้านซูล่า ได้เล่นกัน แล้วก็กินเบเกิลแครอทด้วย
ใช่แล้ว ฮัดชิว เอาทิชชู่ไหม
ไม่ฮะ
ฉันว่าเธอใช้ทิชชู่หน่อยดีกว่านะ
อืม
นี่ไง เสร็จแล้วล่ะ อ่ะนี่
อืม ไปกันเลยฮัช
ฮัดชิว
ฮัช
ฮัดชิว โอ้ ฮัดชิว อ่ะนี่
เออ
โอ้ บิง เธอตัวร้อนมากๆเลย ฉันไม่แน่ใจแล้วว่าเธอสบายดี
ผมสบายดีฮะ
แต่ว่าเธอดูไม่ดีเลยนะ
ผมไม่เห็นจะเป็นไรเลยฮะ เราไปที่บ้านของซูล่ากันเถอะฮะฟอบ
ฉันว่าเราควรต้องจัดการเรื่องน้ำมูกของเธอก่อน ฮัดชิว ฮัดชิว ฮัดชิว
ทีนี้เราไปที่บ้านซูล่าได้หรือยังฮะ
<laughs> เธออาจจะเอาหวัดไปติดซูล่านะ แล้วเธอก็จะติดหวัด ไว้เราไปกันวันหลังเถอะนะ
ไม่เอาฮะ ผมอยากไปหาซูล่ามากๆเลย แล้วก็กินเบเกิลแครอทของอาม่าด้วยฮะ
ฉันเสียใจด้วยนะบิง แต่วันนี้เราต้องให้เธอพักอยู่ที่บ้านก่อนน่ะ
โธ่
ฮัดชิว มาเถอะ และห่มตัวให้เหมือนตัวดักแด้
อืมอ่า ขอบคุณฮะ
อืม
ฮะพี่ตี้
ฉันจะโทรบอกอัมม่าและซูล่าว่าพวกเราไปไม่ได้นะ
โธ่ ผมอยากจะไปกินเบเกอร์แครอทจริงๆเลยนะฮะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาม่านี่ฟล็อปนะ
สวัสดีจ้า
ฉันคิดว่าวันนี้เราไปไม่ได้แล้วบิงเป็นหวัดน่ะ
อ้าว โธ
ผมไม่ได้เป็น
่
ฮัดชิว
ชิวโธ่บิง
<laughs> ใช่ไว้พวกเราค่อยเจอกันนะ bye bye นะ bye
ได้จ้ะ บายฟลอป
เออ
อัมม่ากับซูล่าบอกว่าอยากเจอเธอเร็วๆนะ
แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะไปเล่นที่บ้านของซูล่ามากๆเลยนะฮะ
ฮัดชิวค่อยยังชั่วไหมดูสิเราจับเชื้อโรคได้ไหนดูสิว่าเธอจับเองได้ไหม
ฮะ
ฮัดชิวโอ้เธอจับได้นี่
อืม
เดี๋ยวเธออ่าน Hoppity Woods ไปพลางๆฉันจะไปทำน้ำผึ้งร้อนๆผสมมะนาวให้จะได้รู้สึก ดีขึ้นฮัดชิว อ่ะ น้ำผึ้งผสมมะนาวเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะฮะ
อืม
ผมว่าผมได้ยิน เสียงอะไรสักอย่างฮะ
โอ้ <laughs>
เย่เย่ ซูล่านั่นซูล่าฮะฟอบ
อ๋อใช่ <laughs>
สวัสดีบิงสวัสดีซูล่า
สวัสดีซูล่า โอ
สวัสดี้ฮะอาม่า
สวัสดีจ้าแถวนี้มีกระต่ายเป็นหวัดอยู่ไหม
ฮะผมเองเป็นหวัดงอมแงมเลยฮะ
งั้นส่งตรงแบบพิเศษเลยช่วยไล่เชื้อโรคไปไกลๆจ้ะ
โอ้โอ้
สำหรับเธอบิง
โอ้ ฮัดชิว
ชิว
โอ้ อะไรเหรอฮะ
สิ่งที่จะทำให้เธอหายไวขึ้นไง
โอ้เบอร์เกอร์แครอทของผมนี่นา ขอบคุณฮะอาม่า ขอบใจนะซูล่าเข้ามาข้างในเล่นกันก่อนไหม
ไม่ล่ะขอบใจจะบิงเรายังไม่อยากติดหวัดงอมแงมนะ
ติดหวัดงามเลยฮะ
ติดหวัดงอมแงม
อ้าว
โอ้
ฮัดชิว ไว้มาเล่นกับพวกเราวันหลังนะจ๊ะ
แล้วขอให้หวัดจงหายให้ไกลให้บิงน้ำมาเล่นกันวันใหม่
อ้าว
ฮัดชิว
ฮัดชิวเอาละซูล่ากลับบ้านกันก่อนที่จะติดหวัดเถอะนะ
โถบายนะบิง
บายจะบิง
bye bye แล้วเจอกันใหม่ตอนที่ฉันดีขึ้นแล้วนะ
bye bye ซูล่า bye bye อัม
บายบาย
บายบายจ้า
ม่า
บายบาย
โอ้ <laughs> อ่า
อื มเบอร์เกอร์รสแครอท อืม อืม ซูล่าเบอร์เกอร์แครอทมาให้ผมแต่ผมไม่ได้ทำให้เธอติดหวัดไปนะฟอบ
ดีมากเลยเจ้ากระต่ายบิง
สวัสดี ฉันอยากจะไปเล่นที่บ้านของซูล่า แต่ว่าฉันเอาแต่ และก็มีน้ำมูกสีเขียวยืดเลยฟอบบอกฉันไปไม่ได้ เพราะฉันจะเอา เชื้อหวัดไปติดซูล่าแล้วฉันก็คงเศร้าฟอบก็เลยห่อฉันเหมือนกับหนอนดักแด้ จากนั้นซูล่ากับอาม่าก็เอาเบอร์เกอร์แครอทมาให้ฉัน ซึ่งมันแบบอร่อยสุดๆไปเลย แล้วฉันจะไปเล่นกับซูล่าเมื่อฉันหายดี
บิงเขาชอบจามจริงๆเลย
<laughs>
อบขนม ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก วันนี้บิงกับฟล็อปกำลังอบขนมกัน อืม เอาละแป้งคุกกี้ผสมกันดีแล้ว ทีนี้เราก็จะนวดให้มันแบนโดยใช้ลูกกลิ้งนี้
ผมทำได้ฮะ
ก็ได้บิง
ฟอบฮะพอเราทำคุกกี้กระต่ายขิงเสร็จแล้ว
อือหือ
จะหน้าตาเหมือนในรูปไหมฮะ
อืมทำแต่ละครั้งก็อาจจะแตกต่างออกไปบ้าง แต่ก็จะหน้าตาคล้ายๆในรูป โอ้ เธอกลิ้งตรงนั้นเพิ่มอีกหน่อยนะ
ฮึบเออ
ดี ทีนี้เราก็แค่ต้องตัดคุกกี้ให้เป็นรูปกระต่ายน่ะ เอาเข้าไปอบในเตา แล้วก็มาตกแต่งกันนะ
แล้วเราก็กินให้หมดยำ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 ขอบคุณฮะฟอบ
อ่ะนี่ไง
ชิ้นนั้นสำหรับโคโค่ ชิ้นนี้สำหรับผมเอง แล้วก็ชิ้นนี้ สำหรับชาลี เดาสิฮะว่าชิ้นนี้สำหรับใคร
โอ้ นั่นคงไม่ใช่คุกกี้กระต่ายขิงสินะ
ไม่ฮะ มันคือคุกกี้ฟอบขิงตั้งหากละฮะ สำหรับคุณฮะ
<laughs> โอ้ ขอบใจนะบิง เอาละ งั้นเรามาอบคุกกี้กระต่ายขิงพวกนี้ในเตาร้อนๆกันดีกว่านะ ถอยไปก่อนนะบิง
อบคุกกี้กระต่ายขิงน่ากินจัง ขอผมตั้งเวลาไก่ขันได้ไหมฮะฟอบ
ได้สิ หมุนไปแบบนี้นะ
เออ
ไก่จะเริ่มนับนาที แล้วก็
โอ้
<laughs> จะร้อง <laughs> มันจะร้องบอกเมื่อคุกกี้กระต่ายขิงอบได้ที่แล้ว
นี่มาเริ่มอบหรือยังฮะ
<laughs> ยังหรอกนะ เธอต้องหมุนปุ่มมาตรงนี้ซะก่อนนะ
อู้ แล้วอย่าลืมลองนะ ถ้าอบเสร็จแล้วช่วยบอกเราด้วยนะเจ้าไก่ตั้งเวลา อบเสร็จแล้วหรือยังฮะ
โอ้ไม่ยังหรอกเจ้าไก่ยังไม่ส่งเสียงเลย
แล้วถ้าเจ้าไก่ลืมบอกพวกเราล่ะฮะ
อืมถ้าอย่างนั้นคุกกี้กระต่ายขิงก็จะอบนานจนไหม้ฮึบฮึบแต่มันไม่ลืมหรอก
โคโค่กับชาลีมา
โอ้ <laughs>
สวัสดีค่ะฟลับสวัสดีจ้ะ
ฮ่าฮ่า
สวัสดีโคโค่พวกเราเอาคุกกี้กระต่ายขิง
บิง โอ้ฉันชอบคุกกี้กระต่ายขิงโอ้ฟล็อปคะ
กำลังอยู่ในเตาเลย
อือหือ
ชาลีเหม็นสุดๆไปเลยค่ะ
โอ
โอ
เขาค้ง้จะอึอย่างเยอะเลยล่ะค่ะ
เอ้าถ้างั้นชาลีเรามาเปลี่ยนผ้าอ้อมกันหน่อยดีไหม
เยี่ยมเลยค่ะฟล็อปพวกผ้ายางเปลี่ยนผ้าอ้อมทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ
โอ
เราจะทำความสะอาดให้เธอเองนะชาลี
้ ฮ่าฮ่า
ผ้ายางนี้มีแครอทอยู่ฝั่งนี้ด้วยแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นหัวผักกาดหนูว่าวันนี้ใช้ฝั่งแครอทดีกว่าแล้วให้ผ้าอ้อมอยู่ฝั่งนี้แล้วเธอรู้ไหมสำลีเช็ดอยู่ตรงนี้เอาผ้าอ้อมไว้ตรงกลางแล้วชาลีก็จะตัวหอมสะอาดเลยเพราะว่าเราจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เธอไง
ใช่แล้ว อืม
สำลีเช็ดอยู่นี่ฮะฟอบ
ขอบใจนะบิงเอาล่ะชาลี เรามาจัดการกับเธอดีกว่า
อุ้ยอือสีเหลืองๆเต็มไปหมดเล
<chuckles>
ย
ใช่แล้วล่ะก็เขายังเล็กอยู่นี่นาเป็นเด็กทารกก็แบบนี้แหละ
เธอก็เคยเป็นแบบนี้นะปิงฉันเองก็เหมือนกัน
<laughs> ไม่ล่ะแชมไม่เคย
เอาล่ะชาลีตัวสะอาดหอมแล้วนะ
พรับคะมีกลิ่นไม่ไหม้อะไรหรือเปล่าคะ
<gasps> โอ้แย่แล้ว
โอ้คุกกี้กระต่ายคิงของเรา
อยู่ห่างๆนะ
โอ้
เกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้ โธ่คุกกี้กระต่ายขิงอบนานเกินไปเนี่ยเราไม่ได้ยินเสียงเจ้าไก่ร้องเตือนตอนอบเสร็จน่ะ
เจ้าไก่ทำไมถึงไม่บอกเราตอนอบเสร็จล่ะไม่น่ารักเลยนะ
อืมบางทีเจ้าไก่อาจจะบอกเราแล้วก็ได้บิงแต่พวกเราไม่ได้ยินเองอ่ะ
ยังคงกินคุกกี้กระต่ายขิงได้ไหมฮะ
โอ้ ฉันว่าคงกินไม่ได้แล้วล่ะบิง
มันดูไม่เหมือนคุกกี้กระต่ายขิงในรูปเลยฮะฟอบ
แหวะมันไหม้หมดเลยเรากินไม่ได้หรอก
เรายังกินได้ไหมฮะฟอบ
อืมไม่ได้แล้วล่ะ
อ๋อ
อืม แบบนี้ยังไงก็ไม่อร่อยแล้วล่ะบิง
โธ่แล้วเรายังตกแต่งมันให้เหมือนในรูปด้วยไหมฮะ
ถ้าหายร้อนแล้วนะ อ่ะได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นตกแต่งของฉันเลยนะ เสร็จแล้วฉันว่ากระต่ายขิงของฉันคงมีความสุขถ้าฉันไม่กินมันสวัสดีฉันเป็นเพื่อนของเธอไงล่ะยินดีที่ได้รู้จัก
<chuckles> อืมอืมอืมดูมีความสุขจริงๆด้วยถึงแม้จะดูไหม้ไปหน่อยสงสัยจังว่ากระต่ายตัวอื่นจะรู้สึกยังไง
ดูสิฮะฟอบกระต่ายขิงของผมก็มีความสุขเพราะผมไม่ได้ ผมจะไม่กินเขาแล้ว
<laughs> ใช่แล้วเขาดูมีความสุขมากๆเลยล่ะ
แล้วของคุณล่ะฮะฟอบ
อืม ใช่เขาก็มีความสุข
ว้าว
อืม
ใช่
เรามาทำหน้าชาลีบนกระต่ายขิงของเขากันดีกว่า
นั่นง่ายมากๆ
นั่นไงชาลี
ไม่ต้องกลัวนะเจ้ากระต่ายขิง พวกเราไม่กินเธอหรอก เธอเล่นกับเราได้ สวัสดีเจ้ากระต่ายขิงชาลี อยากเล่นด้วยกันไหม
สวัสดีบิง สวัสดีจ่าชาลี สวัสดีค่ะฟลับ
สวัสดี ผมชาลีฮะ <laughs> อู้ใครก็ได้ช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ผมที ดูสิฟอบชาลีชอบมากเลย
<laughs> เอาดีมากเลยเจ้ากระต่ายบิง
ฉันกับฟอบทำคุกกี้กระต่ายขิงกัน เราทำเป็นบิงหนึ่งชิ้น โคโค่หนึ่งชิ้น และชาลีหนึ่งชิ้น แล้วก็ฟอบอีกชิ้น แต่เราไม่ได้เจ้าไก่ร้อง ตอนที่ขนมอบเสร็จ มันก็เลยถูกอบนานจนขนมไหม้เป็นสีดำปี๋ๆเลยล่ะ แต่เราก็พยายามตกแต่งมันให้เหมือนในรูปเลยล่ะ ถ้าเธอทำคุกกี้กระต่ายขิงไหมเธอคงกินไม่ได้ แต่พวกมันจะกลายเป็นเพื่อนกระต่ายขิงของเธอแทน
<laughs> บิงเขาชอบทำคุกกี้กระต่ายขิงมากๆเลย
และพวกมันก็เต้นได้ด้วย
กล่าวคำอำลา ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกำลังเล่นกับซูล่าอยู่ โอ้ คงเป็นอาม่าแน่ น่าจะมารับเธอนะซูล่า
โอ้ฉันยังไม่อยากให้เธอกลับบ้านเลย
ฉันก็ยังไม่อยากกลับบ้านเหมือนกันบิง
มันซ่อนกันเถอะ
ใช่
สวัสดีอัมม่า
สวัสดีจ้า ซูล่าพร้อมจะกลับบ้านหรือยัง
ก็
โอ้พวกจอมซนนั่นไปซ่อนอยู่ที่ไหนนะ
อ้าว เมื่อกี้ยังอยู่เลยนี่นะ
รองเท้าประกายของซูล่า เธอต้องอยู่แถวๆนี้แหละอืม
อืม อืม อืม
อืม
อืม
เจอเธอแล้วอ้าว
เธอไปหาพวกเราในตู้น่ะ
เสียดายจังที่เธอไม่อยู่ในนี้ เพราะว่าฉันทำสปาเกตตี้ชีสซี่แสนอร่อยของโปรดของซูล่าไว้ด้วยสิ
โถ
แต่สงสัยว่าฉันคงต้องกินเองหมดคนเดียวแล้วล่ะมั้ง
หนูชอบ
โอ้
สปาเกตตี้ชีสซี่แสนอร่อยมาก ๆ เลยค่ะ
โอ้ซูล่า ซูล่ามานี่เร็วจักจีจักจีจักจี
จักรจี้จัง
<laughs>
ฮ่า
โอ้
บิง กระต่ายจอมทะเล้น <laughs> เอาละถ้าวันนี้ใครเล่นสนุกมากๆ ชูมือขึ้นสูงๆสิ แล้วก็ชูมือค้างเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็โบกมือลาเร็ว
โถ
บ๊ายบาย
บายบาย
ผมยังไม่อยากจะบอกลาเลยฮะ
หนูก็ยังไม่อยากบอกลากลับเหมือนกันค่ะ
เอาละถ้างั้นอยู่ต่ออีกนิดนึง
เย้
แล้วก็ช่วยกันเก็บกวาดห้อง
โถ
ก็ได้ฮะ
ก็ได้ค่ะ
ระหว่างที่เก็บของฉันจะนับถอยหลังนะ และพอฉันนับถึงศูนย์แล้ว ก็ได้เวลาที่ซูล่าจะกลับบ้าน พร้อมไหม อีกสิบวินาที อีกเก้าวินาที
นี่
ได้ฮะ
อีกแปดวินาที
ฟอบฮะ
ว่าไง
เจ็ดวินาท
อ๋อ นี่ไงีล่ะ
อ้ารองเท้าของฉัน <laughs> แล้วอีกข้างนึงไปไหนล่ะ
อีกหกวินาที
เจอแล้ว
อีกห้าวินาที
ถ้าไม่มีรองเท้าประกายนี่ฉันคงกลับบ้านไม่ได้แน่
อีกสี่วินาทีแล้วนะ
เออนั่นไปซ่อนดีกว่า
ใช่
นั้นเราก็จะได้ไม่ต้องลากันไง
ใช่จะได้ไม่ต้องบอกลากันไงใช่
อีกสามวินาที
เร็วเข้า
ฉันยังนับอยู่นะ อีกสองวินาที อีกหนึ่งวินาที แล้วก็ศูนย์แล้ว อืม เธอเอารองเท้าของซูล่าไปซ่อนไว้ไหนนะ หรือจะอยู่ข้างในตู้ ไม่ ถ้าฉันเป็นรองเท้าของซูล่า ฉันน่าจะอยู่ในตะกร้าผ้าที่จะซัก ซูล่า อาฮ่า
โอ้
อืม แล้วอีกข้างหนึ่งจะอยู่ไหนนะ บิง เธอไม่ได้เอารองเท้าประกายของซูล่าไปซ่อนไว้ในชักโครกใช่ไหม รีบลุกขึ้นก่อนเร็ว โอ้ ตายจริง
บิง
โอ้โอ้
เจ้ากระต่ายบิง เธอรู้กฎนี่นา
โธ
ถ้าไม่ใช่ปัสสาวะ
่
อุจจาระ หรือกระดาษ เราต้องไม่เอาใส่ลงไปในชักโครกเด็ดขาด
อี แวะ
ทีนี้เราก็ต้องมาซักรองเท้าข้างนี้กันก่อน
ก็ผมผมไม่อยากให้ซูล่ากลับบ้านนี่ฮะผมก็เลยเอารองเท้าไปซ่อนไว้ในนั้น
มันก็เลยเปียกหมดเลยไงบิง
ไปเถอะซูล่า ไปหาอะไรที่พอจะใส่กลับบ้านได้
อืม
บิงทำรองเท้าของหนูเปียกหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวก็แห้งนะซูล่า
บิง ทำยังไงรองเท้าซูล่าถึงเปียกหมดล่ะ
ผมเอาไปซ่อนไว้ในชักโครกฮะผมไม่ได้ตั้งใจทำให้เปียก
เอาไปซ่อนในชักโครกเลยเหรอ
ก็ผมไม่อยากกล่าวลานี่ฮะ
แต่ทีนี้ก็ลากันไม่ดีแล้วล่ะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย
โอ้ ลากันไม่ดีเหรอ อืม บิง เธอคิดว่าจะยังเปลี่ยนให้ลากันแบบดีๆได้ไหม
โธ่ <gasps> โอ้ ฉันขอโทษที่ทำรองเท้าเธอเปียกนะซูล่า
อืม
เธอใส่รองเท้าบูทสีเหลืองของฉันไปก็ได้รองเท้าบูทไม่มีทางเปียกนะ
โอ้
โอ้ เธอนี่ใจดีจังเลยนะบิง ซูล่า อยากจะลองใส่ดูไหม
ก็ได้ค่ะ <laughs> หนูอยากเดินแบบนี้กลับบ้านจัง สนุกดีจัง
<laughs>
พอรองเท้าของเธอแห้งแล้วมาเอาคืนได้เลยนะซูล่า
แล้วก็เอารองเท้าบูทของเธอไปคืนตอนที่ไปเล่นบ้านฉัน
งั้นพรุ่งนี้ฉันไปเล่นได้ไหม
แน่นอนจ้า พรุ่งนี้เธอไปเล่นได้เลย
เย้
<laughs> เอาล่ะ bye bye บิง bye bye ฟลอป
bye bye อัมม่า bye bye ซูล่า
บายบายซูล่า
bye bye นะบิ
โอ้
ง
ลาก่อน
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 วันนี้ซูล่ามาเล่นด้วยแล้วเราก็ไม่อยากบอกลากันเราเลยเอารองเท้าของซูล่าไปซ่อนแล้วฉันก็เอาข้างนี้ไปซ่อนในชักโครกมันก็เลยเปียกเลอะเทอะไปหมดเลยล่ะแล้วซูล่าบอกว่าแบบนั้นมันเป็นการบอกลากันที่ไม่ดีฉันก็เลยเอารองเท้าบูทสีเหลืองไปให้กับซูล่าแล้วเราก็บอกลากันลาก่อน
ลาก่อน
แล้วถ้าไม่ใช่ปัสสาวะอุจจาระหรือกระดาษเราต้องไม่เอาลงไปในชักโครก
กล่าวคำบอกลา บิงเขาทำได้นะ
ลาก่อ
ลาก่อน
น <laughs>